อัศวินอย่างฉันนินจาอย่างฉัน ฉันก็แค่นินจาที่ครองโลกอวกาศ เราจะไปมีอะไรกับเขาเพราะเราเป็นคนเก่า ฉันเป็นนินจาที่ปกป้องจักรวาลไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรที่บอกว่าเธอเดินน้ำตา ฉัน10 ขวบไม่ใช่เด็กนะเธอ ปกป้องอวกาศให้พ้นจากพวกผีปีศาจแล้วก็ปกป้องให้จักรวาลดีขึ้น ไม่ใช่พวกธรรมดา ไม่ใช่พวกอัศวา ผมเป็นคนดีที่ปกป้องโลกให้ปลอดภัย คิดกันนานๆผมเป็นนินจา ไม่ใช่คนธรรมดาที่ผมนั้นเป็นนินจา มีทั้งรถสปอร์ตรถหรู เพราะผมได้เงินค่าตัวเป็นรถฝู MPI MPL ก็มาดิครับจะพกก็โตได้เอ๊ะ เอ๊ะ เป็นนินจาไปปกป้องโลก จะไม่ให้คนเสียใจ เอ๊ะ จะไม่เคยอยู่ข้างๆเดียวดายฉันจะไปช่วยเธอและจะไม่ทิ้งเธอและจะไม่ครองกัน ฉันเป็นนินจาที่ครองโลก ฉันจะอยู่กับเธอไปครองโลก บอกว่าทุกสิ่งที่ทำลงไปจะช่วยเธอปราบมันเอง ถึงแม้สิ่งใดมันจะอมตะ เราจะช่วยกันฆ่าและก็อมตะ บอกว่าตอนนี้เธอเป็นโดบิตะ ฉันนั้นก็คือโดเรมอนอลกะ ฉันนั้นคือชิซูกะ เธอเป็นโดบิตะ หรือฉันจะเป็นชิซุกะ หรือจะเป็นมาลากะ ฉันเป็นนินจาไม่ใช่คนของโลกใจไงคนของโลก ฉันคือนินจา ฉันคือนินจา ฉันคือนินจาของโลก